นี้มาพบกับพี่ปุณสอนเลขกันอีกแล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยผมจะมาสอนเลขเกี่ยวกับการบวกลบของจำนวนติดลบ ซึ่งเนื้อหาเนี่ย มันอยู่ในม.1 นะครับ มาดูอันแรกกันเลย-6บวก2นี่-6บวก2ให้ดูก่อน ว่าจำนวนไหนมากที่สุด นี่จำนวน6ใช่ไหมโอเค จำนวน6มันมากที่สุด โอเคพอมากที่สุดแล้วให้เราดูว่า จำนวน6จำนวนเนี้ยมาพร้อมกับเครื่องหมายอะไร มาพร้อมกับเครื่องหมายลบใช่ไหมงั้นเราก็ต้องเขียนว่าลบเลย เขียนลบแล้ว ซึ่งลบ เจอกับลบ ลบเจอกับลบก็จะเท่ากับลบ แสดงว่าก็ต้องเอา6ลบ2ก็จะเท่ากับ4เข้าใจใช่ไหม ก็จะเท่ากับ4ลบลบ4เข้าใจถูกต้องโอเคติ๊กถูกเลย ต่อไป มาดูข้อที่2-8บวก8 -8บวก8เฮ้ มันเท่ากับเท่าไหร่นะ มันเท่ากับ16หรือเปล่า คิดดูอีกทีนะ16หรือเปล่า มันเท่ากับ0เอ๊ะแล้วเท่ากับ0ได้ไง ก็เพราะว่า ลบ เดี๋ยว ลบ เจอกับบวก งี้ ลบเจอกับบวก ก็จะเท่ากับลบ แสดงว่าเราก็ต้องเขียน ว่าเป็นอะไร แต่ มันเป็นเลขเหมือนกันเลย ซึ่งมันต่างจากข้อนี้ที่เลขมันไม่เหมือนกัน อ่ะเรารู้แล้วว่า เครื่องหมายลบเจอกับเครื่องหมายบวก ก็ต้องเป็นลบใช่ไหม ลบแล้ว มันก็ต้องเป็น8ลบกับ8ก็จะเท่ากับ0ดังนั้นข้อนี้ตอบ0เข้าใจไหมถ้าเข้าใจติ๊กถูกเลย ฟึบ ต่อไป มาดูข้อนี้ เอ๊ บวก6บวก4เท่ากับบวก10หรือ10หรือ10เพราะว่าอะไร มาดูแง่คิดนี้กัน บวกบวก เท่ากับบวก บวกเท่ากับบวก แสดงว่าเราก็เขียนบวกเลยบวก6บวก4ก็จะเท่ากับ10หรือ บวก 10 ก็ได้ ทุกคนเข้าใจนะ โอเค เดี๋ยวเขียนให้ก่อนนะ 6 บวก 4 เท่ากับ 10 หรือ เขียน บวก 10 โอเค ผ่านนะ หาติ๊กถูกฟืโอเค อุ้ยเฉลยคำตอบแล้ว อุ้ย ทุกคนเคยคงเห็น ไปแล้วว่าเป็นบวก 12 และลบกับอะไร ก็คงงงใช่ไหมว่ามันมาจากอะไร ให้คิดกัน ติ๊กตอก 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 อ๋อ มาจากอะไรอ่ะ <laughs> มันมาจาก บวกรวมบวก และ ลบรวมลบ แต่ไอ้ลบรวมลบเนี่ย มันเป็นลบนะ แต่เมื่อกี้เนี่ยที่บวก 12 เนี่ย ก็คือการที่ เอา บวก 8 เนี่ย มารวมกับบวก 4เราเนี่ยก็จะเขียนได้ว่า บวก 8 บวก 4 ได้ 8 บวก 4 ได้เท่าไหร่ 12 8 บวก 4 ได้ 12 และ ลบเนี่ย ลบ เอาลบรวมลบ แต่ในตรงนี้ ลบกับลบเจอกัน มันก็จะเป็นลบเหมือนเดิม มันไม่ใช่ลบลบเป็นบวก ถ้าเป็นในแบบนี้นะ ลบลบก็จะได้ลบฟึบ แล้วก็เอา 6 บวกกับ 3 ก็จะเท่ากับ 9ก็ต้องเป็น 10 บวก 12 ลบกับ 9 ก็จะเท่ากับตัวไหนมาก 12 มาก มาพร้อมกับเครื่องหมายบวก ก็ต้องเป็นบวก 12 ลบ 9 ได้เท่าไหร่ ได้ 3คำตอบก็คือบวก 3 5โอเค ถูกเลย ฟืบ วันนี้ก็ขอลาแต่เพียงเท่านี้ก่อน ถ้า มีตรงไหนงงก็ พูดหรือ ถามมาในคอมเมนต์ได้เลยนะคะ และเจอกันในคลิปใหม่ บ๊ายบาย